ครับมามึงมามึงอีกหนึ่งโตครับเป็นพ่อพันธุ์ที่กำลังมาแรงเลยอยู่ในขณะนี้เนาะอ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เขาอยู่กับน้องยังครับ
ชื่อมอดครับมอดรื่นเริงฟาร์มครับ
มอด อ่ามอดนะครับเนาะซื้อฟาร์มยังครับผม
ครับผม รื่นเริงฟาร์มครับ
รื่นเริงฟาร์มอ่าสถานที่ตั้งฟาร์มอยู่ไส
ครับผม อยู่บ้านศรีสุขครับตำบลกุศกรอำเภอตะการครับ
ครับ ครับผมอำเภอตะการจังหวัดอุบลเนาะ
อุบลครับ แมนครับแมนครับ
อ่าตัวอยู่ข้างหน้าสิวางไหนครับผม
โชคมงคลครับ
โชคมงคล
แมนครับ
อ๋อโชคมงคลว้าถือว่าสูงใหญ่ดีอ่ะโชคมงคลได้จักปีแล้วครับ
สามปีครึ่งครับ
สามปีครึ่ง
ครับ
ว้าสามปีครึ่งแล้วส่วนสูงหลายกว่าไหนครับโชคมงคล
ร้อยหกเจ็ดครับ
ร้อยหกสิบเจ็ดครับมามาสายยังไหนครับ
สายพอเป็นกล้วยน้องบัวครับ
อ่าพ่อกล้วยน้องบัว
แม่เป็นปานสุรินทร์กับเพชรอุดรครับ
ครับผมอ่านี่นะครับเนาะเจ้าโชคมงคล ถือว่าเป็นควายที่สูงใหญ่เอาให้มอดบอกสู่ฟังหน่อยนี่เจ้าโชคมงคลมีลักษณะเด่นอย่างเนี้ยอ่าพาชมเนี่ย
ครับ เรียนกับเรื่องหน้าตาแล้วครับ
หน้าตาเริ่มจากข้างหน้าเลยเอา
แม่นครับ กระดูกครับกระดูก
เอาเริ่มจากข้างหน้าตาก่อน
ครับหน้าตาครับหน้าตาโล
หน้าตาเป็นควายที่รอ
แม่นครับอัตลักษณ์ชัดเจนอหยังชัดเจนมั้งครับ
<laughs> เป็นควายที่รอก็ยังเจ้าของนี่แหละเนาะ
<laughs>
<laughs> อ่านี่ครับเป็นควายที่รอ
ครับกระดูกง่ายครับ
แล้วก็ กระดูกใหญ่
ครับเนื้อหนังดีครับ
อ่ากระดูกใหญ่เนื้อหนังดี
เง่าครับ
เงาเหมือนป่ะครับอ๋อแสดงว่าลักษณะเด่นเป็นกับเงาน้ำเนาะ
แมน แมนครับไล่หนาท้ายเต็มหมดครับ
อ๋อมันว่าเป็นควายที่ไล่หนาไล่หนาคือตรงนี้บ่
แมนครับไล่หนาขึ้นอีกครับ ไล่หนา
อ๋อนี่ครับอ๋อมึงไล่ข้างหน้าเป็นควายที่ไล่หนาเต็ม
แมนครับ
อ๋อนี่ครับไล่ข้างหน้าคือตรงนี้เนาะ
แมนครับไล่สองขางเลยครับไล่
อ่ามึงแล้วมันเต็มมันใหญ่บ่
แมนครับมันเต็มครับ
อ๋อมึงแล้วมันเต็มมันใหญ่
ท้ายก็เต็มเปี้ยครับ
ครับแล้วก็ท้ายเพิ่นก็งามเนาะ
แมนครับ
นี่ครับควายที่ไล่หนาเต็มแล้วก็บันท้าย นี่ครับว่ามึงบันท้ายเนี่ยขออนุญาตมึงฟังทางนี้ พูดครับ ท้ายเต็มดีแล้วก็กล้ามเนื้อจับโอ้ถือว่ามาเป็นก้อนเลยล่ะตัวนี้
<laughs>
ลำตัวเงาครับตัวนี้โอ้งามๆครับตัวอ่าบัดนี้ขออนุญาตสอบถามเรื่อง ผลงานเรื่องรางวัลที่เขาประกวดเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย
โอ้รางวัลได้สิบสามสนามครับ
สิบสามสนามคือจังไง
ครับ คือแชมป์ครับแชมป์สิบสามสนามครับ
แชมป์สิบสามสนาม
ครับแล้วก็แกนแชมป์สองสนามครับ
อ่า ได้แกรนด์แชมป์เราสอง
ครับผม
โอ้นี่ครับถือว่าเป็นพันธุกรรมที่สุดยอดเลยของเจ้าโชคมงคลเอาบัดนี้โชคมงคลนี่มีน้ำเชื้อหรือเราผสมหยังบ่
ครับ มีทั้งสองครับน้ำเชื่อก็มีผสมกับก็มีครับ
มีทั้งสอง เราผสมจริงกับเรา
ครับผม
อ๋ออัตราค่าผสมอยู่ที่จังไหนครับ
ผสมจริงหนึ่งหมื่นบาทครับ
ฮะ
ผสมจริงหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ครับผม
ผสมไม่จักเทือ
สามเทื่อครับ
ผสมไม่สามเทือ
แมนครับ
อ่าแล้วเรื่องน้ำไอ้น้ำเชื่อเลยครับ
น้ำเชื่อหลอดห้าร้อยครับ
หลอดละห้าร้อย
ครับชุดละห้าพันครับ
ชุดละห้าพัน
แมนครับ
อ่าหนึ่งหนึ่งชุดได้จักหลอดครับ
หนึ่งชุดได้สิบสองหลอดครับ
หนึ่งชุดสิบสองหลอดอ่านี่ครับโอ้พันธุกรรมถือว่าแชมป์กันหลายแล้ว
ครับ แมนครับ
<laughs> แชมป์กันหลายกันนะครับเนาะ
แมนครับผลงานก็มีแล้วครับผลงานเริ่ม
ผลงานก็มีแล้ว
แมนครับเริ่มออกมาหลายแล้วครับ
เรื่องผลงานเป็นยังไงเนี่ยครับ
ผลงานก็ออกมาคือพอเลยครับ
คือพอ
แมนไล่หนาไทยเต็มคือกันเลย
อ๋อ
ความยาวความหยังก็มีครับคือกันครับ
ความเง่าก็ได้น้ำพอกัน
แมนครับหน้าตานี่ก็ออกชัดเจนเลยครับ
ครับคันคันยังโชว์บางคนนี่ต้องไปใส่แหน่จังไดครับถึงจะงาม
แม่ที่ไล่หนายกยกไว้เป๋นะครับแล้วก็ท้ายไม่ค่อยดี กับความสั่น
อ๋อ
เพราะว่าโชคมันจะมันแก้ได้เบิดไหมครับ
แสดงว่า ครับ อ๋อสามารถเกียร์ได้
แม่นแก้ได้ทุกอย่างเลย
อ่าเกียร์ได้ทุกอย่างนะครับเนาะ
เพราะว่าควายมันมีครบครับ
อืมเพราะว่าไล่หนาเพิ่นก็ใหญ่
แม่นครับไรหนาใหญ่ท้ายใหญ่ครับ
อ่าท้ายใหญ่
ฝากติดตามไว้ด้วยครับพี่น้องครับบ่าวเข้มอินดี้
<laughs> อ่ะเพิ่นว่าโชคมงคลนี่เป็นควายที่ไล่หนาใหญ่แล้วก็ลำตัวยาวครับ
แม่นครับ
แล้วก็บั้นท้ายเพิ่นก็ถือว่าดีนะครับเนาะ รับผสมจริงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท
ครับผม
อ่าหนึ่งหมื่น บาทรับประกันให้
สามเทื่อครับ
สามเทื่อ
ครับผม
อ่าแล้วก็น้ำเชื้อก็มีจำหน่ายนะครับเนาะ
แม่นครับ
เอาวันนี้หมดมีช่องทางการติดต่อบ่
ช่องทางเบอร์ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์
ครับ
เก้าหกเจ็ดศูนย์ครับ
ครับผม
หรือ Facebook ณรงค์ฤทธิ์รื่นเริงครับ
อ่านี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะได้พันธุกรรมของเจ้าโชคมงคลนะครับเนาะ ควายหน้าตานุ่มหล่อแล้วก็ระดับแชมป์กับสองแกนแชมป์เนาะ
แม่นครับแม่นครับ
สิบห้าแชมป์
สิบสามครับ
เออสิบสามแชมป์
ครับผม
กับสองแกนแชมป์
แม่นครับ
อ่านี่ครับของรื่นเริงฟาร์มครับ เจ้าโชคมงคล หนุ่มรออีกหนึ่งหนึ่งโตมื่อนี้มาประกวดวันนี้หรือมาโชว์
มาประกวดครับ
ประกวดอยู่เนาะ
ครับเปลี่ยนรุ่นเพิ่งเปลี่ยนรุ่นขึ้นมารุ่นใหญ่ครับ
เอารุ่นใหญ่
แม่น
รุ่นใหญ่คือฟันสามบ่
ฟันสามขึ้นครับ
ฟันสามขึ้น
แม่นครับ
อ่านี่ครับฟันแท้สามคู่ขึ้นไปครับตัวนี้ โอ้เขียวเขียวใหญ่มาแล้ว
ร้อยหกเจ็ดครับ
<laughs>
ร้อยหกเจ็ด ครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตยังชมอ้อมๆเนี่ยเนอะ นี่ครับสำหรับเจ้าโชคมงคลครับ
แต่ว่าถ่ายมันยังไหลครับ
หนุ่มรอหนุ่มใหญ่ครับเจ้าโชคมงคลอ๋อกามเนื้อไหม
อู้ระวังครับ
นี่ครับกามเนื้อมึงบันไทยมึงด่าเพิ่นครับอ่าถือว่าเป็นควายที่บันไทยงามเลยล่ะ บันไทยงามกามเนื้อมันใหญ่ดี อืม โชคมงคล
ตันซีครับอยู่บ้านสร้างตันซีครับ
ของ รื่นเริงฟาร์มนะครับนะขอบคุณครับ
ครับพี่ครับ